ครับผม เต็มแล้วก็เอามาเท ประมาณนี้ครับ สองตัก สองตักประมาณตันหนึ่ง มาครับผม เดี๋ยวพามาชมวิธีโยนมันใส่บุ้งกี๋นะครับ ทีมงานผมก็จะเฮ็ดประมาณนี้ ตัดหัวมันใส่กระสอบนะครับ เนี่ย เราจะใส่ประมาณนี้ ใส่แบบนี้นะครับ ตัดใส่ ตัดใส่ แล้วก็โยนใส่บุ้งกี๋ แล้วก็ไปเทใส่รถนะครับ เฮ็ดแบบนี้ก็สะดวกสบายคือกัน บางคนเขาเจ้าก็เฮ็ดใส่ถุงผ้าแยงนะครับผม ผ้าตะข่ายแหล่ๆ นะ แต่ว่าผมว่าเฮ็ดวิธีนี้ง่าย ง่าย ง่ายดี ผมว่าทำได้เหมือนกัน โยนใส่จังซี่ครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพามาชมการขึ้นมันแบบสไตล์ทีมงานผมนะครับ แป๊บเดียวเต็ม นี่ครับ โยนแล้วก็มีผู้เก็บกระสอบ เก็บกระสอบไปไว้ให้ผู้ตัดนะครับ ตัดก็สิตัดใส่กระสอบแบบนี้ ใกล้จะเต็มแล้ว บุ้งกี๋หนึ่งใส่ได้ประมาณ 500 โลครับ 500 ถึง 600 เดี๋ยวมาเบิ่งอีกจักตักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมีผู้เก็บกระสอบอีก ใส่เสื้อคนดังพร้อม ของแท้ วิธีนี้ง่ายสำหรับผมนะ บางคนเขาเจ้าก็ใส่ผ้าแยงถุงแหล่เนาะ ห้อยขึ้นไป แล้วก็ไปปลดข้างเทิง แต่ว่าผมเอาคีบมาเฮ็ดเป็นบุ้งกี๋ ใส่กะสะดวกสบายคนละอย่างครับผม เดี๋ยวพาไปชมตอนยกขึ้นรถนะครับ บัดนี้นี่ หาเบิ่งอีกจักสองสอบเนาะ ครับผม เต็มแล้วก็เอามาเท ประมาณนี้ครับ สองตัก สองตักประมาณตันหนึ่ง เดี๋ยวมาดูมุมสูงกันหน่อย นะครับ บรรยากาศบ้านผม เห็นไหมครับ ติดกับเทือกเขาภูพาน มีวัดพร้อมอยู่เทิงภูนะ วิธีนี้พวกผมทำมาหลายปีแล้วนะครับผม แบบนี้ผมว่ามันไวดี เอา ถอยไปเอาใหม่แล้ว